กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าสิพี่น้องภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวไซ Channel อีกคือเก่าคือเดิมเติมพลังแรงใจให้บ่าวไซทุกครั้งก่อนมาถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้อง โดยก่อนอื่นบ่าวไซก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวไซบ่เคยข้ามโฆษณาจักเทื่อพี่น้องเบิ่งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้บ่าวไซก็สิได้พาน้องโคน่ามาเสียหญ้าสวน หน้าบ้านเนาะก็ สวนย่อมให้พี่น้องเลยก็มีหลายๆชนิดเนาะก็มีต้นไม้หลายอย่างเนาะก็บ่าวใส่ก็พาน้องโคน่ามานำให้พี่น้องก็มาใส่ปุ๋ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย สบายดีน้องโคน่าสบายดีลูกสบายดี โอ้น้องโคน่าไปยังลูกล่ะ ฮะไม่เยี่ย โอ้มาเสียหญ้าบ่ลูกมาเสียหญ้าสวนเนาะ โดยแม่ไปใช้ลูกหล่ะแม่ให้ไปใช้ อ๋อกับแม่ก็ไปเฮ็ดหัวสวนอีกที่นึง โอ้ตอนนี้เขาก็อยู่กับพ่อสองคนเนาะ โดยทางน้องคนหน้าก็ไปเสียหญ้าเลยลูกไป โอ้ เด็ดใบยังมาลูกหล่ะนะ ฮะ เด็ดใบยังมา โอ้น้องคนหน้าวันนี้พาน้องคนหน้ามาเสียหญ้าทางสวน หน้าบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มี หลายๆต้นเนาะก็ต้นไม้ของว่าใส่ก็สิ่งแวดล้อมเนาะก็คือ ฮักเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย พาบักหล่ามาน้ำเนาะ ไปดูป้าไปเสียหญ้ากันเลยไป เอาเสียมมาดูเอาเสียมมา อันนี้ก็ทาง สวนของว่าใส่เองเนาะมื้อนี้ก็ว่าใส่ก็ได้ทำข้างให้เพิ่นขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องก็เป็น ขึ้น ห่างนะเนาะทำห่างให้เพิ่นดอกเข็มมั่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือห่างดอกเข็มมั่งพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวใส่ก็มากับน้องคูน่าเนาะก็เอา ปุ๋ยมาใส่พ่อแม่พี่น้องเองก็มาเสียหญ้าเพิ่นเนาะ ก็สิมี ต้นเงินต้นทองเนาะก็ใหญ่ มีอยู่ต้นหนึงพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีต้นกระโดนน้ำน้ำเนาะก็สิเป็นพุ่มนี่ก็เป็นต้นกระโดนน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ทางสวนของบ่าวไซก็มีใบเตยน้ำเนาะ ใบเตยก็มีอยู่กกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็น ต้นบีกระทิงพ่อแม่พี่น้องก็มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ บีกระทิงก็ ลดความ ร้อนในเนาะ โดย ก็ถ้าใครเป็น โรคประจำตัวร้อนในหรือว่าเบาหวานเนาะก็ สามารถที่จะต้มกินได้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าพ่อแม่พี่น้องบ่อยากต้มเนาะก็กินยอด หรือว่าแก้มอาหารได้พ่อแม่พี่น้องวันละใบสองใบเนาะ ก็สิหายพยาธิโรคาเนาะ โดยอันนี้ก็พริกสีหนูพ่อแม่พี่น้องก็มีอยู่ก้นต้นหนึ่งเนาะ ก็มีแต่ก็ยังบ่มีลูกพ่อแม่พี่น้องยังบ่มีหมากเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังเร่ง ชีวภาพอยู่พ่อแม่พี่น้องปุ๋ยชีวภาพเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ว่านหางเข้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ใต้นี่เนาะ แล้วก็สิมีว่านจอดนำพ่อแม่พี่น้อง มีเครือตำลึงนำเนาะ โดย ทาง สวนของห้าก็มีเครือตำลึงหรือว่าสิเป็นว่านหางแข่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ก็สิเป็น ห้างๆนี่เนาะก็สิเป็น ว่านจอดเนาะพ่อแม่พี่น้องต้นนี้เนาะห้างนี้เนาะ ในห้างที่สองนี่ก็ คุณแม่เพิ่นปลูก อีหยังบ่ฮู้ยังบ่ออกเนาะ แต่ กระถางที่สามเนาะก็คือ หว่านดี เหี่ยวแยดพ่อแม่พี่น้องเวลาเราเหี่ยวเนาะ เหี่ยวบ่อยๆเหี่ยวเรื่อยๆเนาะก็สามารถที่จะต้มกินรสได้พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ห้างที่สี่เนาะ อันนี้ก็ <laughs> บ่ฮู้ตัวนี้เนาะต้องถามแม่บ้านเพิ่นเนาะว่าแม่นหยังเนาะ โดยทางบ้าน มีห้ากระถางพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกเนาะ ว่าใส่ก็ยังบ่ฮู้ว่า สองกระถางนี้ก็บ่ฮู้ว่า หว่านดีหยังก็บ่ฮู้เนาะ โดย อันนี้ต้นเงินต้นทองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ใบก็เวลาเพิ่น โดนแดดเนาะหรือว่าตอนเฮาสิมีเงินมีทองเนาะก็มันก็ ออกสีเหลืองๆหน่อยนึงเนาะ เวลาเราบ่มีเนาะ บ่มีเงินเนาะ แล้วก็บ่ถึกแดดเนาะก็ใบก็สิเป็นสีเขียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เวลามีเงินมีทองมันก็ใบออกสีเหลืองๆหน่อยนึงเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะให้พี่น้องกับบรรยากาศดีดีเนาะ ก็ สวยงามเนาะวิวเขียว ตอนนี้ก็ต้นเข็มมังเฮาก็กำลังขึ้นห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าใส่ก็ได้เฮ็ดห้างให้เพิ่นเนาะ อยู่หน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ขึ้นมา จักหน่อยเลยเนาะแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนแต่เก่าก็ว่าใส่ก็ได้ ออกดอกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเมื่อก่อนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดเนาะอยากจะดูดอกเข็มมั่งสีขาววอแล้วก็ออกสีเหลืองๆเนาะ ก็ออกแดงเนาะแล้วก็ออกม่วงพ่อแม่พี่น้องก็มีอยู่3 4 4 4เนาะ ก็ทักทายมาหาบ่าวสายได้พ่อแม่พี่น้องก็บ่าวสายก็สิ อธิบายให้ฟังเนาะ วิธีปลูกเข็มมั่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครยังบ่ฮู้วิธีปลูกเนาะก็ทักทายมาหาบ่าวสายนี้ว่าคอมเมนต์เนาะมาได้พ่อแม่พี่น้อง ถามได้แต่บ่าวสายก็สิอธิบายให้ฟังเบิดทุกอย่างเลยเนาะ นั่นบ่าวสายก็เป็น ข้างหน้าพ่อแม่พี่น้องเลย เข็มทางหน่อยนึงเนาะ อันนี้ก็บ่าวสายกำลัง ปลูกเนาะก็บ่กี่เดือนเองเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกไปได้สุดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สุด ดอกของเพิ่นก็สวยงามมากเนาะแต่ตอนเพิ่นเป็นดอกก็บ่าวสายก็ยัง บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวสายก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเพิ่นกำลังขึ้นข้างอยู่พ่อแม่พี่น้อง บ่าวสายก็ได้เฮ็ดห่างขึ้นให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นขี้วัวเนาะใส่เนาะเพิ่นก็จะได้สวยงามแบบนี้เนาะ โดย อันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมของบ่าวไสเนาะก็ประจำวันเนาะบ่าวไสก็พอได้อยู่น้ำนี่เนาะเพราะว่ามี สีออกเขียวๆหน่อยเนาะก็ ชีวิตเราก็สิได้สดชื่นขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็น ต้นเข็มมังเนาะ ก็ว่าใส่ก็จะได้ออกถ่ายทั้ง ข้างทางเนาะถ่ายเข้ามาด้านในเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะ โดย อันนี้ก็สิเป็นด้านหน้าพ่อพี่น้อง ก็ทางห้างที่ว่าใส่ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สวยงามมากๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จะเป็นต้นเข็มมังด้านหน้าเนาะเพราะว่าบ่าวใส่ก็ได้เฮ็ด โค้งห้างเนาะให้เพิ่นขึ้นไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ สดชื่นเนาะก็สิได้ชุ่มเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยบ่าวใส่ก็เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็น ต้นกระโดนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทาง รอบ ข้าง ต้นเข็มมั่งเนาะ โดย อันนี้ก็รีวิวข้างเพื่อนของบาไซเองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็วิวเขียวเนาะ โดย นี่ก็เพื่อน หน้าบ้านของบ่าวไซเองพ่อแม่พี่น้อง ก็จะดกหน่อยนึงเนาะเพราะว่ามีแต่ ต้นไม้เนาะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นคูนพ่อแม่พี่น้อง ก็สิอยู่หน้าบ้านเรือนของบ่าวไซเนาะ ก็ถือว่าสวยงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสวนย่อมเนาะสวนรอบ เรือนของบ่าวไซเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่มีสวนเนาะว่าใส่ก็อยู่ลำบากเนาะเพราะว่าร้อนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันก็อบอู้เนาะ ถ้ามีต้นไม้ห่มไม้เนาะก็อยู่ข้างๆหน้าบ้านเนาะแล้วก็ อากาศสิได้สดชื่นเนาะ ชุ่มเย็นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น มะระขี้นกเนาะของบ่าวไซเองพ่อแม่พี่น้องกับทั้ง ร้านอีกข้างหนึ่งเนาะข้างเรือนของบ่าวไซอีกข้างหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โดยอันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกเนาะ อันนี้ก็คือมะระขี้นกนี่ก็ ส่วนใบเพิ่นก็รับประทานกับ อาหารทุกอย่างได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเป็นยาเนาะ ก็สิกิน สดๆน้อยนึงก็ได้หรือว่าจะลวกน้ำร้อนหรือว่าจะนึ่งเนาะ ก็อร่อยคือกันเนาะก็ เป็นเครือมะระขี้นกพ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นจะสวยงามเนาะ นี่ก็อยู่ข้างบ้านของบ่าวไซเองเนาะ ก็คือ สวนครัวเรือนนั่นแหละ สวนย่อมของบ่าวไซเนาะก็มีทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเลย โดยก็สวยงามเนาะ เขียว แต่ว่าใส่ก็ เอากินคู่มือเนาะเพราะว่าจะได้รักษาสุขภาพเนาะ เพราะว่าถ้าเรากินนี่เข้าไปได้เนาะ ทุกอย่างเนาะที่เป็น โรคอะไรต่างๆเนาะกับเพิ่นก็ สิช่วยรักษาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย มันก็สิช่วยรักษาให้ โอเค สบายดีลูกสบายดี ทางน้องโคน่าเพิ่นก็ทำสวนมา เมื่อยพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นไม้ที่บ่าวใส่ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ก็มีความหมายคนละอย่างเนาะ มีความหมายทุกอย่างเลยกับแบบว่า แต่ว่าความหมายกันคนละแนวเท่านั้นเองพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากจะ สอบถาม ความหมายของต้นไม้ทุกอย่างเนาะก็ติดต่อมาทางช่องบ่าวสาย Channel ไล่พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวสายก็สิได้อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะ โดยอย่างพริกเนาะ พริกขี้หนูเนาะก็ มีความหมายอีกอย่างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีอย่างบีกระทิงเนาะ ก็สิมีความหมายอีก ชนิดหนึ่งเนาะ แต่บางคนก็บ่ฮู้เนาะว่าว่าฮู้ว่าต้นบีกระทิงแต่ก็บ่ฮู้ความหมายของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยอันนี้ก็ทาง ใบเตยพ่อแม่พี่น้องก็สิมีความหมายคือกันเนาะ ต้นเงินต้นทองนี่ก็สิมีความหมายในตัวของเพิ่นเนาะแต่เฮาบ่ฮู้เท่านั้นเอง แต่อย่างต้นใบกระโดนน้ำเนาะพี่น้อง ใบกระโดนน้ำเนาะก็ มีความหมายคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลักษณะต้นดอกเข็มมั่งเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะฮู้เนาะ ว่าต้นเข็มมั่งนี่คือเป็นดอกเฉยๆบ่หรือว่ามีความหมายกับ ตัวของเพิ่นเองบ่หรือว่า อย่างใดเนาะก็ ติดต่อถามทางบ่าวสายได้พ่อแม่พี่น้องก็ยินดี ต้อนรับเนาะ โดย ก็บ่าวไทยก็ ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เบิ่งนานพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะได้รับชมคลิปของบ่าวสายคลิปนี้แล้วเนาะ ก็สุขภาพเข้มแข็งเนาะก็มีคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสมดังที่ปรารถนาเนาะโดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่กระทาง FC เนาะที่ติดตามชมช่องบ่าวใสเนาะ ก็มาฮอดนี้คลิปบ่าวใสก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องก็มีคลิปอีกต่อๆไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อกล่าวคำว่าสบายดี